นางสุดใจรอดชีวะเจ้าของร้านสุดใจไก่ย่างแชมป์ส้มตำเจ้าแรกแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยผู้เสียหายอีกสี่คนเดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.คูคต กรณีถูกนายสุธาอ่วมเมี่ยงหรือนกลูกจ้างที่ทำโรงงานน้ำปลาร้าโกงเงินและแอบนำทรัพย์สินหลายรายการไปขาย โดยนางสุดใจกล่าวว่านายสุธาได้มาสมัครงานประมาณปีหกสี่ตนเองเห็นหน่วยก้านดีจึงให้มาช่วยงานกิจการโรงงานน้ำปลาร้าแบรนด์แม่สุดใจที่จังหวัดกำแพงเพชร โดยให้เป็นผู้ประสานงานด้านการขาย ซึ่งนายนกก็ได้ใช้อุบายกล่าวอ้างว่ามีผู้สั่งน้ำปลาร้ากับตนหลายเจ้าและให้นางสุดใจสั่งผลิตน้ำปลาร้า สองพัน ลังหรือ สามหมื่น ขวดแต่เมื่อนำไปส่งขายก็ไม่นำเงินมาให้บริษัทเมื่อนางสุดใจได้ถามถึงเงินค่าสินค้านายนกก็จะอ้างว่าทางคู่ค้ายังไม่โอนมาให้นอกจากนี้นายนกยังได้กล่าวอ้างว่าติดต่อเครื่องผลิตน้ำปลาร้ารุ่นใหม่ให้นางสุดใจมีการโอนเงินมัดจำแต่ก็เงียบไป มีการกล่าวอ้างชื่อบุคคลที่น่าเชื่อถือในสังคมว่ามาเป็นคู่ค้าน้ำปลาร้าและจะช่วยทำการตลาดแต่ขอสปอนเซอร์ค่าทำติดตั้งป้ายไวนิลเป็นเงินจำนวน หกหมื่นห้าพัน บาท แต่เมื่อหลังจากนางสุดใจได้โอนเงินไปนายนกก็หายเงียบและขอลาออกจากบริษัท กระทั่งมาสืบทราบว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีการซื้อขายใดๆกับบริษัทคู่ค้าซึ่งสูญเงินที่โอนไปให้กับนายนกรวมแล้วประมาณ หกแสน บาท และนอกจากนี้ก็ยังมีผู้เสียหายที่มาแจ้งความดำเนินคดีกับนายนกอีกสี่คนซึ่งแต่ละคนล้วนถูกนายนกหลอกเอาทรัพย์สินไปขายเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันทราบว่าก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายที่ถูกนายนกหลอกแบบเดียวกันเข้ามาแจ้งความไว้แล้วอีกสามรายและหลังจากสืบประวัตินายนกพบว่าเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำมีนบุรีในข้อหาฉ้อโกงมาที่ปีกว่า
ห้าอ่าห้าแสนแปด
อืมมีเป็นค่าอะไรบ้างครับ
มีมันมีเป็นมันมันมันเยอะอ่ะขั้นแรกเลยอ่ะมันสั่งให้แม่ทำน้ำปลาร้าแปดแปดอ่าสองพันลัง สองพันลังบอกด็อกเตอร์ด็อกเตอร์จะเอา แล้วก็พอพอสั่งแม่ทำน้ำปลาร้าแล้วก็บอกว่าด็อกเตอร์จะจะจะขอค่าป้ายไวนิลจะทำป้ายไวนิล สามหมื่นบาท แม่โอนแม่สามหมื่นบาทแล้วมางวดที่สองบอกด็อกเตอร์ได้ ได้อ่าไลน์หรืออะไรก็ไม่รู้ไปที่ลูกค้าทั่วประเทศเฉพาะของด็อกเตอร์อีกห้าร้อยล้านค้า ก็เลยขอขออีกสามหมื่นห้าเป็นหกหมื่นห้า
อืม
เนี่ยโอนไปเลยขั้นแรกอ่ะ
อันนี้หกหมื่นห้าแล้วแล้วก็โดนอะไรอีก
จากหกหมื่นห้า โอ้เยอะเลยเนี่ยไหนเนี่ย
อ๋อก็รวมๆเบ็ดเสร็จของแม่ก็
ต้องอ่าน
ห้าแสนกว่าบาท
ห้าแสนแปด
ห้าแสนแปด
จ้ะมันเอาไปเรื่อยๆทีละสามหมื่นทีละห้าหมื่นบอกจะไปจ้างจ่าอะไรที่ทางภาคอีสานน่ะโฆษณาน้ำปลาร้าให้ โฆษณาน้ำปลาร้าให้เขาเอาอีกสามหมื่นห้าก็ไม่เห็นมันโฆษณาที่แม่ก็เอาน้ำปลาร้าที่ที่มันสั่งต้มน่ะเอามาผลิตทำเป็นน้ำพริก ทำเป็นน้ำพริกปลาร้า
เดิม เดิมทีเนี่ยแม่ มันเข้ามาในฐานะอะไรไอ
ในฐานะที่ที่ที่จะเข้าเข้าไปช่วยทำน้ำปลาร้าไง
อ๋อ
ทีนี้พอเข้าไปทำ
เป็นลูกจ้างเราใช่ไหม
ใช่ใช่ไปทำด้วยไง
เออ
ฮะเข้าไปทำด้วย แม่ก็ไว้ใจมันเห็นว่าเออมัน ก็คงจะดีคงจะเก่งอ่ะมันเคยทำน้ำอยู่ไง
อืมตอนเนี้ยผู้เสียหายอ่ะ แม่คิดว่าทั้งหมดมันมีกี่คนที่โกงที่ที่นายคนเนี้ยโกงเงินไปเนี่ย
โอ้เยอะ คนอื่นแม่แม่แม่ก็ไม่รู้นะแต่ของแม่เองอ่ะให้หลานโอนไปมันสี่หมื่นแปด
เออ เออ
อ่าแล้วอีกคนโอนไปสองหมื่นสี่
เออ
ครั้งหลังสุดท้ายเนี่ยค่าน้ำปลาร้าแสนก็แปดพันจะเอามาให้ด็อกเตอร์ห้าพันห้าพันห้าร้อยห้าร้อยลังแล้วไปให้ไอ้พาคินขายอีกร้อยลังเป็นหกร้อยลังเป็นเงินแสนก็แปดพัน
อืม
มันเอาเงินไปแล้วน้ำปลาร้าก็ไม่ได้สักที
อืม
มันมันมันบอกกับแม่บอกแม่ไม่ต้องต้มแล้วน้ำปลาร้า เดี๋ยวหนูจะทำให้แม่รวยให้แม่นั่งคอยคิดเงินอย่างเดียว
ตอนเนี้ยอ่าเป็น นานหรือยังแม่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็สงกรานต์มาตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่ตั้งแต่
อ๋อช่วงปีใหม่เนาะ
ไปกู้ไปกู้เงินมานั่นแหละพอกู้เงินมาปุ๊บมันก็ออกลายเอาตั้งเงินอย่างเดียวเลย
เอาก็พอแล้วเราได้มีการทวงไหม
คือไม่ได้ทวงคืออย่างนี้ไง
เออ
แม่ต้มน้ำปลาร้าอยู่แม่ส่งเขมรไปแปดร้อยลัง ทีนี้มันบอกว่าแม่อย่าต้มเลยเหนื่อย ไปซื้อโรงหนูจะไปเอาที่โรงงานให้ว่างั้นที่โรงงานเนี่ยขวดละสิบห้าบาทแม่ส่งยี่สิบก็พอแล้วมันว่างั้น มันจะขอขวดละบาทเอาแม่ก็ให้แม่ก็ให้นี่มันก็เริ่มเอาจากด็อกเตอร์เอาจากอะไรจากโน่นจากนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่าไอ้โน่นค่าไอ้นี่ค่าอะไรของมันนะค่าปากขวดค่าอะไรที่โรงงานน่ะแล้วมัดจำโรงงานอีกห้าหมื่น
หลังจากที่ เขาโกงแม่ไปห้าแสนกว่าบาทแม่ได้โทรติดต่อเขาไหม
โทรติดต่อฮะ
แล้วเขาว่าไง
แม่กลับมาบ้าน เงินหมดแล้วใช่ไหมกลับมาบ้านนี่ก็จะกลับไปบอกแม่ แม่ไม่ต้องกลับไปบ้านแล้วนะ หนูยกเลิกน้ำปลาร้าหมดแล้วบอกอ้าวยกเลิกได้ยังไงเล่า
คือเขาบ่ายเบี่ยงเราใช่ไหมแล้ว
จ้ะ
เขานัดจะให้ตังค์เราแต่เขาไม่ให้
มันบอกว่าก็บอกอ้าวแม่หมดไปตั้งห้าแสนกว่าแล้วเนี่ยจะมาเลิกได้ไงมันบอกไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวหนูรับใช้แม่จนหมดทุกบาททุกสตางค์มันพูดอย่างนี้
เออแล้วแล้วเขาให้ไหม หรือเขาหนีไปเลย
มัน มัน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 ก็มันก็แบบมันก็รับมาโทรศัพท์อ่ะ
เออแต่ก็ไม่ให้
มันมันให้มัน สองหมื่น
ให้ ให้คืนมาสองหมื่นจากห้าแสนกว่าบาท
จ้ะ ห้าแสนกว่าบาท
ได้คืนมาสองหมื่น
ให้มาสองหมื่น
อ๋อ
จ้ะ บอกของ
ตอนนี้ติดต่อมันได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วใช่ไหมหนีไปแล้ว
จ้ะ อ่ามันบอกว่าเงินด็อกเตอร์โอนมาให้จะให้สามหมื่นนะสามหมื่นห้าแต่แล้วก็ไม่ได้ได้มาแค่เดือนละหมื่นได้มาสองเดือน
สองเดือน
จ้ะ
ที่แล้ว
ให้รถเอาไปซ่อม
เออ
เสร็จแล้วก็ก็ถามว่ารถซ่อม ออยู่อยู่หรือเปล่าเขาบอกว่าอยู่มีเงินไปเอาออก ก็ไปได้เลยคราวนี้ว่า วันนั้นเอะใจก็เลยพาให้น้องพาไป เพราะตัวผมเองไม่ไม่รู้
เออ
ไม่รู้จักอู่แต่น้องเนี่ยอีกคนเขารู้เขาพาไป พอเข้าไปปุ๊บไปถามปุ๊บ อู่บอกเขาขายไปแล้วขายไปหลายเดือนแล้ว
อืม
ครับอ่ารถอ่า ฮอนด้าแอคคอร์ดงูเห่า
จากการที่พี่สืบสืบเรื่องเนี้ยผู้เสียหายที่โดนนายนกโกงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่รายตอน
เยอะเยอะมากครับนับนับแล้วเจ็ดแปด โอ้โหสืบสืบมานี่ประมาณสิบกว่ารายแล้วแต่ว่าที่ไม่รู้อีกเยอะครับ
อ๋อสิบรายแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นข่าวไปน่าจะมีผู้เสียหายออกมาเพิ่มอีก
ครับ ก็ขอให้เชื่อกันออกมานะฮะเพราะว่า คนอย่างนี้นะฮะอยู่ในสังคมเราไม่ได้นะฮะหลอกลวงไปทั่วหลอกลวงแม้กระทั่งคนมีพระคุณนะฮะที่เลี้ยงดูทุกอย่าง ครับ